ข่าวดีสำหรับแฟนการ์ตูน Fairy Tail นะครับ เนื่องจาก Gamepub หลังจากประกาศเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุด Fairy Tail The Great Journey เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ในสโตร์เกาหลี ทั้งใน iOS และ Android เตรียมสนุกกับการผจญภัยครั้งใหม่ในรูปแบบเกมมือถือ Turn-Based RPG สะสมตัวละครเหล่าจอมเวทชื่อดัง เพื่อจัดทีมบุกถล่มคู่ต่อสู้ พร้อมทั้งดื่มด่ำเนื้อเรื่องที่ดัดแปลงจากต้นฉบับ อินกับโมเดลกราฟิกตัวละครที่คุณคุ้นเคย พร้อมใช้สกิลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามแบบแอนิเมชันและมังงะที่คุณรู้ใจ ได้เวลาวางแผนกลยุทธ์ จัดทีมให้เหมาะสม ทำภารกิจ พิชิต dungeon เนื้อเรื่อง และอัปเกรดความสามารถของเหล่าจอมเวท เพื่อชัยชนะที่หอมหวาน แม้ว่าขณะนี้จะเปิดตัวเฉพาะในประเทศเกาหลีนะครับ แต่ทางผู้พัฒนาคาดว่าในอนาคตจะปล่อยลงสโตร์ทั่วโลก หากเกมดังกล่าวได้กระแสตอบรับที่ดี